สวัสดีครับ คลิปนี้ ผมจะมา แนะนำนะครับ สอนวิธีทำ เมาส์เป็นวงกลมสีนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราโหลดโปรแกรมนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ พอโหลดมาแล้วเราก็มาติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งเสร็จก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาในโปรแกรมตัวนี้ให้เรามากดที่นี่นะครับ แล้วก็มากดตัวนี้นะครับ New Mouse นะครับ เดี๋ยวมาคลิกที่ New Mouse นะครับอันดับแรกเราให้มากดที่นี่ก่อนนะครับ รูปเมาส์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือปรับขนาดของเมาส์นะครับ แล้วแต่เรา จะเลือกขนาดไหนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้ดูสีที่นี่นะครับ นี่ต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับ สีขาว นี่ครับเลือกสีขาวเท่านั้นนะครับ เรากดโอเคนะครับ กดโอเคเสร็จแล้วครับ ให้เรามาคลิกที่นี่นะครับ ให้มาคลิกที่คำว่า move นะครับ แล้วเราก็มากดลากเมาส์ให้อยู่ตรงกลาง นะครับ เสร็จแล้วให้มากดรูปวงกลมที่นี่นะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ ellipse ตรงนี้นะครับ พอ ellipse เสร็จให้เรามาคลิกที่นี่นะครับ ellipse นี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เรามาคลิกที่นี่ คลิกแล้วเราก็จะเลือกสีนะครับ ดูนะครับ เราต้องการสีไหน สีเขียว สีแดงต่างพวกนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจะมองเห็นความสว่างพื้นหลังนะครับ แล้วนี้เราทำเป็น สีนี้แล้วกันนะครับ จะอ่อนหน่อย เสร็จแล้วเราก็มากด ลองดูให้มากดตัวนี้นะครับ preview ดู พอคลิกสีเราให้เรามากดที่นี่นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงวงกลมตัวนี้ครับ เพื่อเรามาลากบางสีครอบเมาส์นะครับ คลิกตรงหัวมุมเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ ลากอยู่ตรงกลางเมาส์เรา ก็ ความสว่างต่างกันดูตรงนี้นะครับ หรือสีแล้วก็ปรับจนพอใจ แล้วเราต้องการสีอะไร ทางนี้ก็จะทึบไหมครับ ทึบ 100% อย่างนี้ เราต้องมากด ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมกดประมาณนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็มากด preview ดูนะครับ แล้วเราก็มาต้องเซฟก็มาตั้งชื่อนะครับ ก็มาตั้งชื่อว่า test mouse ก็ได้ครับ test mouse นะครับ เราก็มากดที่นะครับตรงไฟล์แล้วก็ save as เราจะเซฟไปที่หน้าจอนะครับ ที่เดสก์ท็อปนะครับ test mouse โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าคอมใครเป็น Windows 10 นะครับ ให้มาคลิกที่นี่ แล้วก็ให้หาคำว่าเมาส์หรือกดที่ search ตรงนี้เลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าเมาส์นะครับ มาที่ mouse setting นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่นะครับ Addition Mouse Option นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ Pointer แล้วก็มันจะมีรูปแบบเมาส์หลายๆอย่าง เราก็มาที่ Browse นะครับ ที่เราได้เซฟไปเมื่อกี้นี่นะครับ ก็ Open นะครับ แล้วกด Apply เห็นไหมครับ มาแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ เนี่ยครับ เมาส์เรามาแล้วนะครับ ก็ถ้าเราจะทำแบบตัวอื่นต่างก็ได้นะครับ ก็มาปรับเปลี่ยนแล้วก็เซฟใหม่อีกนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ